เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า รถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อแล้วก็ใช้งานกันนะครับ รถเก๋งสภาพดีพร้อมใช้งานราคาไม่แพงเครื่องเกียร์ดีภาษีไม่ขาดมีประกันภัยให้ด้วยนะครับ อันนี้คุ้มๆแบตก็เปลี่ยนใหม่ครับยางก็ใหม่รถบ้านพร้อมใช้งานได้เลยเครื่องดีเกียร์ดีแอร์หนาวกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบใช้น้ำมันล้วนๆครับช่วงล่างก็ยังดีนะครับเจ้าของเก่าใช้งานเป็นประจำ ครับสำหรับท่านที่หารถใช้งานอยู่ครับคันนี้น่าสนใจครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำเลยก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย คันนี้พิกัดดูรถอยู่ซอยเพิ่มสิน41 นะครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปได้เลย เป็น Nissan Sunny ครับ ปี 2001 ครับคันนี้ปี 2001 แล้วปียังใหม่ ภายในก็เดิมๆครับหน้าเดิมหลังเดิมห้องโดยสารสะอาด เบาะหนัง สวยๆครับคันนี้ 39,000 บาทนะครับ ห้องเครื่องครับเดิมแห้งเกลี้ยงสะอาดครับ สะอาดสะอาดพร้อมใช้งาน ท่านใดสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ